สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปทำเงิน True Money Wallet นะครับที่มีให้เราถอนเนี่ยตั้งแต่ 10 บาทถึง 20,000 บาทเลยนะครับในการถอนเงิน การทำเงินนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ยอดในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับใครที่สนใจอยากจะลองทำเงิน True Money Wallet เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กัน รวมไปถึงใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเหรียญคริปโตดูได้ในคลิปนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำเหรียญคริปโตได้ด้วยนะไปดูวิธีการทำในคลิปกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับในส่วนของแอปทำเงิน True Money Wallet นะครับที่ทำได้ทั้งเหรียญคริปโต บัตรเติมเกมนะครับและก็ True Money Wallet ในแอปเดียวเลย ใครที่กำลังมองหาช่องทางการทำเงินออนไลน์ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำในคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับการดาวน์โหลดแอปนะครับจะใช้แอปได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะส่วน iPhone iOS คอมพิวเตอร์นะครับให้เราไปใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์เนาะใน Google นะครับแต่ถ้าใครเป็นมือถือ Android เนี่ยเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยใน Google Play Store ส่วนใครที่ใช้ iPhone หรือว่าคอมพิวเตอร์ค้นหาได้จากตัว Google นะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์นะครับในส่วนของเหรียญคริปโตแล้วก็ True Money Wallet แล้วก็บัตรเติมเกมเนาะก็ตัวนี้มีแอปชื่อว่า Coinpayu Earn Reward นะครับถ้าเป็นในเว็บไซต์เนี่ยมันจะเขียนคำว่า coinpayu.com นะจะเป็นตัวเดียวกันนะครับมีทั้งแอปใน Android และก็ใน Google เนาะให้เราค้นหาตามชื่อนี้ ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้จะมีลิงก์การสมัครแนบไว้ให้นะแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ขั้นตอนวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับมีช่องทางเดียวก็คืออีเมลนะครับหรือว่าตัว Google เราสามารถสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในหน้าแอปเนี่ยก็จะขึ้นหน้าหลักแบบนี้เลย ในส่วนของเมนูนะครับจะเป็นรูปด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 4 เมนู ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะทำการถอนเหรียญคริปโตด้วยเนี่ยให้เรามากดที่รูปโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับด้านบนซ้ายมือตรงนี้กดเข้าไปเลยตรงเลเวล0เนาะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราดูที่ด้านบนขวามือนะครับมันจะเป็นรูปฟันเฟืองที่เขียนคำว่า setting นะครับกดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่เมนู wallet นะครับตรงนี้กดเข้าไปนะหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหรียญคริปโตต่างๆ ที่เราสามารถถอนได้จากแอป coinpayu.com เนาะถ้าเราต้องการถอนเหรียญคริปโตไหนเราก็มาเลือกนะครับสมมุติว่าเราต้องการถอน Binance นะครับแล้วก็กด edit นะครับหรือว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่า address นะครับผมนี่ครับตรงนี้นะเห็นไหมกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกเหรียญคริปโตที่เราต้องการถอนนะครับเนี่ยกดตรงคำว่า change นะครับแล้วเราก็มาเลือกสมมติผมเลือกเป็น LTC นะครับก็คือ Litecoin จากนั้นเราก็เข้าไปที่กระเป๋าคริปโตของเรานะครับที่เรามีอยู่เนาะและใครยังไม่มีเนี่ยก็ไปหาสมัครกระเป๋าคริปโตก่อน แล้วก็เข้าไปเอาของเหรียญ Litecoin หรือว่าเหรียญที่เราต้องการถอนเนี่ยเอามาใส่ตรงคำว่า address นะครับจากนั้นก็กด add เข้าไปแค่นั้นเลยนะครับนี่คือการเพิ่มกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโต ถ้าเราต้องการถอนทุกเหรียญเลยเราก็เพิ่มไว้ก็ได้ ถ้าเหรียญไหนที่เราเพิ่มไว้แล้วเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนเราก็กด delete ออก หรือว่ากด edit นะครับเพื่อที่จะทำการแก้ไขนะ อันนี้คือการรับเหรียญคริปโตจบแล้วนะ ต่อมานะครับในส่วนของเมนูด้านล่างคืออะไรทำเงินอย่างไรถึงจะได้รับเงินทั้งเหรียญคริปโตและก็ True Money Wallet รวมไปถึงบัตรเติมเกมสำหรับเมนูที่1นะครับเป็นรูปจอยเกมด้านล่างนะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่า Feature Offer นะครับก็จะมีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆ ในการทำภารกิจรับรายได้นะ มันก็จะขึ้นให้เราดูเลยว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวที่1เนี่ยเป็น Samsung Galaxy A53 นะ ก็จะมีค่าตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ 0.04 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็จะมีแอปเกมให้เราดาวน์โหลดนะครับ เกมที่2เนี่ยค่าตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ 237.71 ดอลลาร์นะครับ ในการดาวน์โหลดแอปแต่ละแอป หรือว่าเกมแต่ละเกมที่มีมูลค่าค่าตอบแทนที่สูงๆเนี่ยพยายามกดเข้าไปเช็คตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้าง ถ้ามันเป็น มูลค่าที่สูงอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยอยู่ที่ 387.88 ดอลลาร์เนี่ยมัน rate ค่อนข้างสูงนะ เรามาดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจเนี่ยมันต้องเสียเงินในการทำภารกิจหรือเปล่า มีการเติมเงินเข้าไปในเกมหรือเปล่า อันนี้ก็ควรที่จะเข้ามาเช็คตรงนี้ก่อน มันจะเขียนเลยนะครับ ในส่วนของ Reward นะครับ ก็คือการทำภารกิจตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีเหรียญทองให้เราดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ Google ในการแปลได้นะ มันบอกว่าให้เราติดตั้งก่อนนะครับ แล้วก็เข้าเล่นตามระดับเลเวลนะครับ เกมนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนาะ แต่ว่าเราจะต้องทำตามภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จนะ ถ้าเรามีเวลาน้อยนะครับ ก็ไม่แนะนำเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็มันมีเวลาจำกัดแค่ 30 วันเนาะ ก็แนะนำให้เราเลือกแอปที่มันใช้เวลาทำไม่นานนะครับทำง่ายๆ อย่างเช่นเกมนี้เนี่ย เกมนี้เขาก็ให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็คือ install ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดก่อน เล่นให้ผ่านเลเวล 5 10 15 20 25 30 แล้วก็ 40 เนาะ ก่อนระยะเวลา 30 วันนะครับ ถึงจะหมดเขต อันนี้ให้เราทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการเข้าร่วมนะครับ ในการตอบแบบสำรวจ แบบสอบถามจากเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตร หรือว่าเครือข่ายใน Coinpayu นะ ด้านล่างตรงนี้เลย 3 6 9 12 เว็บไซต์นะครับ ที่เราสามารถเข้าไปทำในส่วนของแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามเพิ่มเติมได้ จากการที่เราเล่นเกมแล้วเนี่ยเราเบื่อเราอยากจะทำรายได้เพิ่ม แล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้เลย ค่าตอบแทนนะครับในส่วนของแต่ละเว็บไซต์เนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเราจะได้รับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น 80 80 เนาะ3แถวแรก 30 50 เนาะประมาณนี้ เว็บไซต์ที่คุ้นเคยกันเลยนะครับ ก็จะเป็น BitLab Time War อะไรอีกอะ MM นะครับ อันนี้ผมคุ้นอยู่ ส่วนอันอื่นเนี่ยก็เจอผ่านๆนะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปทำได้ เมนูที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Survey นะที่ผมเปิดไปเมื่อกี้นะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ เราก็สามารถเข้าไปทำได้นะ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะ เห็นไหม เป็นคะแนนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตอบให้ผ่านนะครับ แล้วเราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเว็บไซต์นะ เป็น CPX Research Survey นะ สามารถเข้ามาทำได้ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่ 3 เมนูที่ 3 เนี่ยจะเป็นในส่วนของการกด Reward นะครับ ก็คือการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งาน แต่ว่าอันนี้เราจะต้องไปเติมเงินก่อนนะครับ โดยการอัปเกรด VIP นะ ถ้าใครไม่ได้อัปเกรดตรงนี้มันจะไม่สามารถกดเคลมได้นะสลับเลเวลในการเช็คอินนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันให้เราเล่นฟรีก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Dashboard นะครับผมก็คือในการติดอันดับนะ การจัดอันดับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะ การติดอันดับเนี่ยก็จะมีค่าตอบแทนให้เราด้วยนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 100 แบบรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ อันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะใช้งานติดอันดับได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่ 4 ในเรื่องของการถอนเงิน การถอนเงินเนี่ยมันจะมีด้านบนนะครับ มี 2 เมนูตรงนี้ มีคำว่า Cash และก็ Gift Card นะครับสำหรับ Cash เนี่ยจะเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตทั้งหมดเลย ก็จะเริ่มจาก Bitcoin Litecoin Dogecoin กระเป๋า Payeer FaucetPay Solana Binance USDT แล้วก็ Polygon นะครับ รวมไปถึง Tron ด้วยนะ แล้วก็สามารถเลือกเหรียญคริปโตที่เราต้องการได้ หากเราชอบ Bitcoin เพราะว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันสูงกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เราก็เลือกถอนได้นะ แต่ว่าให้เราดูในส่วนของค่าธรรมเนียมในการถอนเหรียญคริปโตด้วยนะ ตรงนี้มันจะมีค่าธรรมเนียมบอกว่าในการถอนแต่ละครั้งเนี่ยจะโดนหักค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ เหรียญที่ผมชอบถอนเลยก็จะเป็น Dogecoin นะ เพราะว่า Dogecoin เนี่ยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ ตรงนี้เห็นไหมก็คือ0 Doge เลย ถ้าเราถอนเท่าไหร่เราก็ได้รับจำนวนเต็มไม่โดนหักค่าธรรมเนียม ต่อมาเป็น gift card นะครับ ในส่วนของตัว gift card เนี่ยก็เพิ่งอัปเดตสำหรับ True Money Wallet เข้ามาใหม่ อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีสำหรับบัตรเติมเกมนะครับ ก็จะมีทั้ง PUBG Mobile Free Fire League of Legends นะครับ Steam แล้วก็เกมอื่นๆ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มาเลือกดูได้ หลักๆ หลายๆ คนเนี่ย ก็จะเล่นในส่วนของ PUBG แล้วก็ Free Fire กันนะ มี Fortnite ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวหนัง SF เนาะ ไม่รู้ว่ามี Shopee Pay หรือเปล่า Starbucks นะครับ มีบัตรเติมเงินบัตรเติมน้ำมันด้วยนะ เป็นบางจากนะครับ ไทยวัสดุ Minecraft ก็มีนะทุกคน นี่ Minecraft มี 136 รายการให้เราเลือกนะสำหรับการแลกบัตรของขวัญของประเทศไทยนะ จากที่ดูตรงนี้ยังไม่มีของ Shopee Pay ก็เลือกเป็นในส่วนของ True Money Wallet ได้นะครับ มีฟีเจอร์ของ Skrill ด้วยนะ Skrill ของ Thailand นะครับ สามารถแลกได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำเป็น True Money Wallet แล้วกันเนาะสำหรับ True Money Wallet นะครับเขาก็กำหนดไว้อยู่ที่ 10 บาทถึง 20,000 บาท ในการแลกนะครับ โควต้าตามนี้เลยนะครับ ต่ำสุดที่ 10 บาท สูงสุดที่ 20,000 ในการแลกก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่าให้เรานะครับใส่ยอดเงินตรงนี้นะครับ สมมุติเราต้องการถอนทั้งหมดเลยตามยอดคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ย แล้วก็กด redeem all ตรงนี้เลย redeem all เนาะกดเข้าไป ผมมีคะแนนอยู่ประมาณ 1,796 เหรียญทองเนาะด้านล่างตรงนี้เป็นเงินบาทไทยที่มันคำนวณให้เนี่ยอยู่ที่ 168 บาทจุด5สตางค์จากนั้นเนี่ยก็ให้เรากด confirm ด้านล่างนะ ตรงนี้เนี่ยเขาแนะนำเข้ามาเป็นในส่วนของอีเมลนะครับ มันเขียนขึ้นมาเป็นอีเมลเนาะ ในการถอนเนี่ยให้เราตรวจเช็คอีเมลสำหรับบัญชี True Money Wallet ด้วยนะว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่อีเมลลงไปเลย ตรงนี้มันแจ้ง Error นะครับ อ๋อ น่าจะเป็นยอดการถอนเงินนะครับ คิดว่าน่าจะถอนเกินค่าธรรมเนียมเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ มันต้องหักค่าธรรมเนียมด้วยนะ เดี๋ยวเราถอนประมาณ 160 แล้วกัน เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมด้านล่างนะครับ เมื่อกี้ถอนไปทั้งหมดนะครับ กด confirm ใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการถอนเงิน จากนั้นก็มากดที่โปรไฟล์ของเรานะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของลิงก์การแนะนำเชิญเพื่อนด้วยนะครับ เราสามารถใช้ลิงก์นี้ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้เลย กดมาที่ setting นะครับผม มันน่าจะมีประวัติการถอนตรงนี้ให้เราดูนะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินในส่วนของ True Money Wallet มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นการถอนครั้งแรกสำหรับการถอน True Money Wallet เนาะ ถ้ายอดเงินที่ถอนไปแล้วเนี่ยได้รับเข้ามาเดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตชี้แจงให้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ